อ่ะนะครับฟังเสียงนะครับ อันนี้เล่น humbucking นะครับยังบ่ทันได้ตัด single coil นะครับอ่าหนึ่งโทนหนึ่ง volume เปิดยังไม่สุดนะครับเหลือนิดนึงนะครับอ่า อันนี้เป็นเสียงสดเด้อนะครับเป็นเสียงสดเสียงจากตู้ที่ผมขายนั่นแหละครับไม่ได้ผ่าน sound card อะไรนะครับผมเนาะ อ่ะบัดนี้ผมจะกดตัด single coil เสียงจะใสขึ้น ขึ้นมานิดนึงบางขึ้นใสขึ้น ถ้าเป็นตัวนี้เขาก็ต้องปรับ volume ขึ้นอีกจักหน่อย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตนครพนมสุภูสุคนนะครับผมอ่ะเมื่อนี้ผมอยู่กับพิณตัวนี้นะครับผม พิณไฟฟ้าไม้สักทองนะครับผม ตัด single coil ได้นะครับราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเบิ่งความงามก่อนเด้อครับเด้อยังเบิ่งสเปคอ่ะผมเอาความงาม body ให้เบิ่งครับ body ลายผู้ใดมักลายใหม่นะครับต้องสักทอง อ่ะลายทางหลังครับผม บ่ได้งามแบบนี้สุกตูเด้อครับนี่ครับอันนี้จะมีตัดขาวเนี่ยเป็นลายลายใหม่อีกนี่ครับอันนี้วงกลมเลย ถ้าผู้ใดสะสมนี่โอผมแนะนำเลยตัวนี้ครับอันนี้เป็นลายสักไม่สัก นะครับกระชิบปาดขาวทวีน้ำนี่ เห็นบ่ครับนี่คือการเลือกซื้อพิณเนี่ยบางบางท่านเนี่ยก็ซื้อโดยเสียงแต่บางท่านเสียงนำแล้วก็ เอกลักษณ์พิณของแต่ละตัวนำนะครับพิณจะไม่เหมือนกีตาร์กีตาร์เฮ็ดลอยตัวคือกันหมดแต่พิณเฮ็ดลอยตัวแต่ละตัวบ่คือกัน ผมบอกไว้เลยนี่ครับ นี่เห็นบ่ นะครับการเลือกซื้อพิณบางคนก็ บ่ได้คิดหยังหลายแต่บางคนก็อย่างผมเนี่ยผมมักสะสมพิณเนี่ยลายแปลกๆลายไม้แปลกๆพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้ <laughs> คนมักเนาะ อ่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้ body ทั้งหน้านะครับอะไรสีเงินนะครับตัด single coil ได้ นะครับตรงนี้มี slope พักแขน นะครับทั้งหลัง กัดเว้ากัดเว้าให้มันเข้ากับสรีระ นะครับดูงาน fret ดูงาน fret ครับเป็น fret กีตาร์นะครับ มีองศาโค้งเห็นไหมเห็นบ่ครับองศาโค้ง นี่เห็นบ่ครับมันโค้ง นี่มันโค้งมันจะไม่แบนเรียบตรงๆไปแบบนี้มันจะบ่ได้ตรงแบบนี้มันจะโค้งแบบนี้ นะครับมันมันซอยเรื่องอย่างหนึ่งความสวยงามสองความเวลาเราจับตรงเนี้ยเนี่ยการสัมผัสเนี่ย เพราะว่านิ้วนิ้วเฮามันจะโค้งแบบนี้เนาะเนี่ยเวลาเฮากำมันก็ต้องโค้งมานำ มันสิเข้าสรีระมือเฮาเนี่ยครับ นี่ นี่เวลาลูบครับแต่ถ้ามันตรงมันก็จะกระด้าง ในเพราะว่านี่มือมือเฮาเวลาเล่นนะเฮาใส่นิ้วนี้ในการ movement เพราะฉะนั้นงาน fret เนี่ยผมจะเฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้ ผมจะใส่ใจเรื่องงาน fret งาน fingerboard นะครับ fingerboard แต้ดำ ขัดอย่างเนียน มี inlay ให้นี่ครับมี inlay ให้ นะครับ fingerboard ไม้แต้ดำ touching ต่ำครับ ปรับ touching ได้บ่ต้องห่วง touching ครับปรับตรงนี้ได้แล้วก็ปรับระยะนี้ให้มันตึงเนี่ย ตึงให้มันพอดีแล้วก็ปรับ touching ให้มันพอดีปรับให้แล้วเรียบร้อย นะครับสวยงามมีเหล็กดัดคอนะครับ หัวเป็นไม้โมก ซี เอ็น ซี เบิ่งทั้งหลัง เนี่ยทั้งหลังยังงามครับเห็นบ่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาแต่โดนแล้วแต่ผมผมมีเวลารีวิวครับผมยากคอนี่ก็ไม้สักเด้อ อันนี้ผมอยู่ร้านที่นครพนมนะครับนครพนมผมทำร้านไว้ ด้วยนะครับอยู่ชลบุรีก็ทำไว้นะครับ เพราะว่าผมน่าจะได้กลับไปกลับมาดูแลแม่นะครับแม่เพิ่นบ่สบาย เนาะเฮาเป็นลูกก็ต้องดูแลนะครับ อ่ะสวยงามครับอ่ะเบิ่งความเนียนความเนียนของ fingerboard ครับ ผมเชื่อว่า หลายๆค่ายบ่ได้รีวิวละเอียดคือผมแต่ผมเป็นคนที่ ผมอยากให้ลูกค้าซื้อด้วยแบบ ชัดเจน เห็นทุกอย่างในพิณตัวนี้แล้วยังซื้อ บ่แม่นว่า เอาพิณอีกตัวหนึ่งมารีวิวแล้วบัดยามส่งส่งอีกตัวหนึ่งอันนั้นบ่แม่นผมครับผมขายตัวใดผมสิรีวิวตัวนั้นผมมักแบบนี้ หนึ่ง อยากให้ลูกค้าเออ ได้ของที่มันตรงสเปคนะครับตรงเขาเอิ้นของตรงปกอะรีวิวตัวใดก็ขายตัวนั้นรีวิวตัวใดก็ขายตัวนั้น นะครับอันนี้คือความ หลักการเอ่อขายขายพิณผมนะ <laughs> สิบ่คือไผนะครับ อืม นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าพิณพิณพิณแต่ละตัวนี่มันก็มีเอกลักษณ์ต่างกันนี่เห็นบ่ครับ ความสวยงามของแต่ละตัวมันสิบ่คือกันนะครับ อันนี้พิณไฟฟ้าไม้สักทองเล่นได้สองเสียงนะครับ นี่ตัด single coil ได้อะไรหนึ่งโทนหนึ่ง volume อ่ะเดี๋ยวสิไปฟังเสียงแล้วครับ เบิ่งความงามอีกรอบ คนเฮาซื้อพิณซุมื้อบ่แม่นซื้อแต่เสียงอย่างเดียวครับ ความงามนำเพราะว่าเวลาเฮาเอาไปแขวนโชว์ ครับ มันก็งาม มันก็เป็นเครื่องประดับทางจิตใจทางหนึ่งแหละก็โชว์ในบ้านในห้องนอน นะครับ เพราะฉะนั้นความงามก็ต้องมีให้แล้วก็เรื่องซุ้มเสียงเรื่องการเก็บรายละเอียด งานต่างๆก็ต้องมี นะครับ พิณซุมื้อนี้นะครับบ่แม่นพิณรุ่นสมัยก่อนว่า ว่าแต่ดีดได้ก็พอแล้วนะครับ อันนี้บ่แม่นครับ มันพัฒนาแล้ว อ่าโอเค ฟังเสียงครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต set set sound ก่อนเซตเอ่อเอิ้นว่าหยังเปิดดนตรีก่อนนะครับ เดี๋ยว